วันดีทำอะไรลูกนอน แล้ววันดีนอนเหรอลูก แล้ว วันดีนอนใช่ไหมคะ มาวันดีลงมาลูก ลงมาไหม ไม่ลง เนี่ย วาสนาอยู่นี่ วาสนาลูก บีอยู่ไหน ทำไม มาดูมัน วันดีลงมาไหมลูก กินข้าวยัง วันดีกินข้าวยังคะ วันดีกินข้าวยัง มา มา ไม่เอานะลูก ไม่ทำเพื่อนนะ วันดีลงมาไหมลูก ฮะ ลงมาไหม มา มาเร็ว มาไหม ไม่เอา เหรอ วันนี้กินข้าวยัง กินข้าวยังคะ กินแล้ว โอ้ มาดมมืออีก โอ้โห เด็กคนนี้ พี่จอนใช่ไหม พี่จอนจะ อันนี้หนูใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ โอ้ <laughs> บี ไม่เอาลูก ให้พี่วันดีอยู่ด้วยเนาะ พี่วันดีเขาไม่มีบ้านนะลูกนะ ให้พี่วันดี ให้น้องวันดีอยู่ด้วยนะลูกเนาะ ให้น้องวันดีอยู่ด้วยนะคะ โอเคไหม น้องวันดีเขาไม่มีบ้านเหมือนหนูนะลูก นะ เบบีต้องให้เพื่อนอยู่ด้วยนะคะ เบบีต้องให้เพื่อนอยู่ด้วย เข้าใจไหม รู้จักแบ่งปันเพื่อนนะ เข้าใจไหม หนูน่ะมีบ้านอยู่แล้ว แต่น้องวันดีเขาไม่มีบ้านอยู่ ให้เขาอยู่ตรงนี้ นะลูกนะ โอเคไหม บี ลูกไม่ทำให้เพื่อนนะลูกนะ ไหนพี่โบอยู่ไหนพี่โบ พี่โบกลับบ้านแล้ว น้องวันดี วันดีเอ้ยกินข้าวยังลูก ฮะ วันดีกินข้าวยัง <laughs> โอ้ดูมัน ดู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  ดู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  วันดีหนูจะลงมาไหมลูก วันดี บัดลงมาลูก ไป ไหน ดูมัน ดูมันจะกระโดดขึ้นดู ดู ดู เด็กคนนี้ ดูมัน ไอพี่วันดีนอน โอเคไหม บี ไม่ได้นะลูก เบบี้อย่าใจร้ายขนาดนี้นะ ให้เพื่อนอยู่ด้วยนะลูก พี่วันดี น้องวันดีเขานอน น้องวันดีเขาไม่สบาย ลูกก็ให้เขานอนบ้าง ไม่ใช่ว่า จะไม่ให้เขานอน ดูมัน ดูมัน ดู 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 โอ้โห โอ้โห จะกระโดดขึ้น โอ้โห นั่น ทำไมคะลูก บี ให้น้องวันดีเขานอนนะลูกนะ ลูกลงมา น้องวันดีเขานอน ให้เขานอนบ้าง จะลงมาไหมเนี่ย ฮะ จะลงมาไหมคะ ลงไม่ลง อยากขึ้น ไหน ไหน โอ้ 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 ดูมัน ดู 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 โอ้ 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 เห็นตีนเขา โอ้โห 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 โอ้ ดูมัน ดู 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 อือหือ วาสนา <laughs> โอ้ โอ้ โอ้โห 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 โอ้ ไม่ยอม โอ้ ไม่ยอม โอ้โห ไม่ยอม ดู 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 ไม่ยอมเลยเหรอลูก โอ้ โอ้ โอ้โห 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 ดู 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 โอ้โห ยังไงกูก็ต้องขึ้นให้ได้ อ่ะ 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 เอาเข้าไป อ่ะ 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 โอ้โห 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 เอาทำไง ทำไงดี โอ้ย ทำไงดี โอ้ โอ้โห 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 โอ้ ศูนย์ โอ้ ศูนย์มากเลย <laughs> โอ้ โอ้โห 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 ดูมัน ดู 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 ดู